แขนก่อน แขนก่อน แขนก่อน
ไปนะคะทุกคนเริ่มทำการแข่งขันนะคะในเซตที่1นะคะหนองบัวลำภูเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟมาดีขอนแก่นเปิดชงมาสวยๆลูกนี้โอ้โหขอนแก่นเตะเสียไปเองนะคะ
ผมเป็นหนังมาหลอด ปอดปอง
แต้มนี้เป็นของหนองบัวลำภูค่ะขึ้นนำไปก่อน 1-0 ค่ะ เก่งลงแข่งให้หนองบัวลำพูใช่ค่ะพี่เก่งเก่งบอลนะคะเก่งบอลลงแข่งให้จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปเองนะคะสำหรับฝั่งหนองบัวลำภูนะคะ เสิร์ฟลูกที่2นะคะ เสิร์ฟดีนะคะขอนแก่นเปิดสวยชงเข้าจุดด้วยลูกนี้ขอนแก่นเตะเรียบร้อยนะคะเป็น point ของฝั่งจังหวัดขอนแก่นนะคะ ชงสวยๆอย่างนี้เตะตายค่ะ เมื่อกี้บอกให้น้องชงให้แอดอย่างนี้นะน้องชงไม่ค่อยเข้านะคะพวกนี้ ปาดอย่างเดียวเลย เป็ดขอบคุณนะแอดพาน้องสิงสู้สู่เหรียญทอง แอดได้รับพิสูจน์โอ้ยแอดก็อยากได้เหรียญเหมือนกันนะคะ น้องเล่นดีอยู่นะคะทุกคนในระดับเยาวชนเนาะได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะคะ แต่ตัวนี้1เท่ากันค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปสำหรับเก่งบ้านมะเขือเอ้ยบ้านมะขาม ติดบ้านมะเขือแล้วนะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ เสิร์ฟดีขอนแก่นเปิดสวยๆชงเข้าจุดด้วยโอ้โหแต่ว่า ล้นนะคะเหมือนจะพอดีนะแต่มันล้นนะคะ แต้มตอนนี้2-1ค่ะ ตอนแรกแอดก็จะเล่นแผนนี้นะคะทุกคนแต่ดูจากจังหวัด ฝั่งชลบุรีนะน่าจะเล่นจังหวะนี้ยากนะคะเพราะว่าน้องน่าจะชงไม่เข้าแล้วก็เลยเล่นแบบปกติไปนะ เสิร์ฟดีอ่ะโอ้โหเปิดสวยลูกนี้ชงเข้าไหม ยังเตะได้อยู่นะคะลูกนี้สำหรับน้องตุ้มนะคะ ชงค่อนข้างจะเข้าหัวนะคะลูกนี้เตะ แก้ข้ามไปนะคะ สู้กันไปใช่ค่ะพี่กับน้องสู้กันนะคะรอบนี้ แต้มตอนนี้2เท่ากันนะคะเป็นเสิร์ฟนะคะเป็นฝั่งขอนแก่นเสิร์ฟนะคะ ขอนแก่นจะเป็นน้องตุ้มนะคะตุ้มกระนวลนะคะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟดี ชงเล่นเองลูกนี้ ลูกนี้ชงล้นนะคะจะจับเล่นเองนะคะแต่ว่ามันชงล้นนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงแอดไหมคะเพราะว่าเสียงกลองค่อนข้างดังนะอยู่ข้างๆได้ยินไหมคะ แต้มตอนนี้3-2ค่ะขอนแก่นนำ ขอนแก่นเซิร์ฟดี หนองบัวยังไงโอ้โหลูกนี้ต้องแก้หัวไปก่อนเปิดหนึ่งชงอยู่ฝั่งนู้นสวยๆน้องตุ้มโดดใส่โอ้โหลูกนี้ชงย้อนนะเนี่ยนะคะ ถ้าชงย้อนอย่างนี้ต้องถ้าไม่เตะก็ต้องแก้นะคะเพราะว่าลูกมันค่อนข้างย้อนไกลนะคะ น้องตุ้มเลือกที่จะเตะนะคะแต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นแอดก็คงจะแก้นะคะเพราะว่าผู้หญิงไม่เท่าไหร่เนาะไม่เหมือนผู้ชายนะคะ แพนกล้องดูมือกลองหน่อยครับอุ้ยมันอยู่ฝั่งเดียวกันเลยค่ะเดี๋ยวรอจบเซตก่อนนะคะเดี๋ยว แพนกล้องให้นะคะแต้มตอนนี้3เท่ากันค่ะ ระดับแชมป์โลกมาแข่งเลยนะครับเทพตุ้มใช่ค่ะใช่ค่ะเทพตุ้มนะ อ้าว เสิร์ฟดีนะคะแต้มนี้ น้องตุ้มเสิร์ฟดีมากเลยนะคะเป็นแต้มของฝั่งขอนแก่นนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟ S เลยนะคะ แอดชื่ออะไรคะเสียงคุ้นมากชื่อปอมแปมค่ะ ชื่อจริงชื่ออาริยาหอมดีนะคะเผื่อใครยังไม่รู้นะ แต้มตอนนี้4-3ค่ะขอนแก่นนำอยู่เสิร์ฟดีน้องบัวยังเปิดได้อยู่ชงเข้าไหมโอ้โหลูกนี้ล้นนะคะ เป็นแต้มของฝั่งจังหวัดขอนแก่นนะคะตอนนี้ ขอนแก่นนะคะขึ้นนำไปแล้วนะคะเป็นเสิร์ฟนะคะตอนนี้ต่อไปจะเป็นหนองบัวลำภูเสิร์ฟค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-5ค่ะ มี ฝ่ายภาคคะแนนมีคนฝ่ายภาคคะแนนบอกคะแนนด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเมื่อกี้ไม่มีเสียงภาคนะคะมีฝ่ายบอกคะแนนให้ด้วยนะคะ ลูกนี้หนองบัวเสิร์ฟมาโอ้โหออกไปค่ะ เสิร์ฟออกไปเยอะเลยนะลูกนี้ จะเสิร์ฟข้ามมาลูกที่สองง่ายๆค่ะ อ้าวลูกนี้ double fault นะคะ แต้มนี้เป็นแต้มของฝั่งจังหวัด ขอนแก่นนะคะแต้มตอนนี้3-6ค่ะ หัวเข่าแตกปะจ้าโอ้ทุกคนเอาหัวเข่าลงนะตอนนี้ไม่แตกนะคะแต่ว่าเริ่มเขียวแล้วนะคะเพิ่งจบไม่ถึง5 นาทีนะตอนนี้เข่าเขียวแล้วนะคะ แต่ว่าหลังลูกสองนะคะหลังลงแบบสองข้างเลยเจ็บมากมันเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคน หลังกับคอเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมันมาซ้ำนะคะมันก็เลยเจ็บเยอะ แต้มตอนนี้3-6ค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟข้ามมาขอนแก่นจับเข่าชงขวาสวยๆตุ้มกระนวลโอ้โห ลูกนี้ตุ้มกระนวลเตะติดหัวเน็ตออกไปค่ะ แอดชนะเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูชนะนะคะทุกคนเกือบตายนะคะ เมื่อกี้ชนะแบบเกือบตายนะคะเซตที่2นะคะ12-11นะคะแต่ว่าชนะ2-0อยู่นะคะ แต้มตอนนี้4-6ค่ะหนองบัวลำภู4ขอนแก่น6หนองบัวเสิร์ฟปั่นมาเบาๆอ้าวยังรับได้อยู่ชงมาสวยๆลูกนี้เรียบร้อย ถ้าชงสวยอย่างนี้ต้องเรียบร้อยเท่านั้นนะคะชงสวยมากนะคะน้อง แต้มตอนนี้ขอนแก่นนำโด่งไปนะคะ4-7นะคะ หนองบัวลำภูเสิร์ฟดี ลูกนี้ต้องยอมให้ฝั่งหนองบัวลำภูเลยนะคะเสิร์ฟฉลับปลายโต๊ะนะคะเป็น point ของฝั่ง หนองบัวลำภูนะคะต่อไปนะคะฝั่งจังหวัดขอนแก่นนะคะจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ แต้มตอนนี้7-5ค่ะ ขอนแก่นเสื้อสีขาวนะคะ ขอนแก่นเสิร์ฟข้ามไปสวยๆชงเข้ามาอย่างนี้ โอ้โห ลูกนี้หนองบัวลำภูนะคะบอลมะขามนะคะเตะข้ามป้ายไปเลยนะคะไม่ได้มีจังหวะให้เปิดเลยนะคะ เป็น point ของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟต่อนะคะในแต้มที่2ค่ะ แต้มตอนนี้7-6ค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟดี ชงมาสวยๆอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหเตะง่ายมากเลยนะคะ บอลมะขามแบบเตะง่ายมากเลยนะคะ แต้มตอนนี้7เท่ากันค่ะเสียงนี้ไม่ใช่แอดยาสวยกว่าแอดยาสวยกว่าแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าแอดยาเป็นทอมนะคะแอดเป็นผู้หญิงนะคะต้องสวยกว่าแล้วค่ะ <laughs> แต้มตอนนี้7เท่ากันค่ะ ขอนแก่นจะเซิร์ฟอุ้ยเซิร์ฟดีอุ้ยเปิดแตกด้วยนะทุกคนลูกนี้จะแก้ลงไหม ลูกนี้ ลูกนี้เสิร์ฟดีนะคะเป็น point ของจังหวัดขอนแก่นค่ะแต้มตอนนี้ขอนแก่นขึ้นนำไป8-7นะคะเมื่อกี้ฝั่งหนองบัวแก้ไม่ลงเนาะค่อนข้างไกลนะตอนแรกจะโดดเตะก็ไม่ลงค่ะน่าจะไกลแต่ก็เสี่ยงได้นะ เสิร์ฟดีค่ะอูนี้น้องมันขอนแก่นเสิร์ฟดีนะ หนองบัวเตะลูกนี้แบบเตะไม่ให้เปิดเลยนะกะไม่ให้เปิดเลยนะ รอบไหนแล้วครับตอนนี้รอบชิงชนะเลิศนะคะในประเภทคู่ชายนะคะเป็นการพบกันระหว่างหนองบัวนะคะเสื้อสีน้ำเงินนะคะกับขอนแก่นเสื้อสีขาวค่ะแต้มตอนนี้8เท่ากันค่ะเริ่มในเซตที่1นะคะ ลูกแรกเสิร์ฟเสียไปนะคะสำหรับหนองบัวลำภูค่ะเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ เสิร์ฟข้ามมาขอนแก่นเปิดชงสวยๆลูกนี้โอ้โหสวยมาก ฉลาดมากเลยนะคะน้องตุ้มลูกนี้ ค่ะเหมือนจะเตะแรงนะคะแต่สลับแตะหยอดนะคะโอ้โหวันนี้น้องขอนแก่นชงเข้าจุดทุกเกือบทุกลูกเลยนะแบบชงหน้าเตะมากเลยนะคะ แต้มตอนนี้8-9ค่ะเก่งประคำจะเสิร์ฟหลังเท้าแล้ว เสิร์ฟดีขอนแก่นเปิดได้ อ้าวแต่ว่าลูกนี้โดนเน็ตนะคะกรรมการตาดีเนาะเมื่อกี้แอดก็ยังไม่ได้ฟังนะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ตุ้มเปิดไปขอนแก่นชงโอ้โหเข้าจุดทุกลูกเลยวันนี้ โอ้โห อันนี้ขอนแก่นชงเข้าจุดทุกลูกเลยนะคะ แบบชงหน้าเตะมากเลยนะอย่างเงี้ย แต่ว่าลูกเมื่อกี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะน้องตุ้มเตะติดเอ็ดบอลไปนะคะ ยังวะค่ะ บ่เมื่อวานนั้นเตะกับเอยกเรามันน่าจะสะบัดคอค่ะก็เลยแบบเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตุ้มคู่ใครครับแอดไม่แน่ใจนะคะไม่รู้ชื่อนะคะ น่าจะเป็นเด็กอายุประมาณม.5 ม.6 นะคะถ้าจำไม่ผิดนะเห็นเขาพูดกันนะ เมื่อกี้นะคะหนองบัวลำภูนะคะโยนลูกที่2เข้าหน้านะคะก็ไม่ได้ปล่อยตกเนาะจริงๆแล้วนะคะกติกาเทคบอลนะคะสามารถ ถ้าโยนแล้วมันไม่เข้านะคะสามารถปล่อยได้นะแต่ว่าห้ามโดนตัวนะคะปล่อยคือปล่อยตกเลยนะคะ <laughs> ทายไก่นะคะ ปล่อยได้นะแอดเคยเห็นคนปล่อยสูงสุด2ลูกนะคะแต่ว่าแอดลองปล่อยแค่ลูกเดียวนะคะ คนรับชมเยอะอีกแล้วครับท่านค่อนข้างเยอะเลยนะคะนี่สงสัยเป็นรอบชิงนะคะ เสิร์ฟใหม่ค่ะลูกนี้ เสิร์ฟออกละ2แต้มเลยนะคะสำหรับหนองบัวลำภูนะคะ ตอนนี้เป็น set point ของทีมจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ เก่งบักขามเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหขอนแก่นยังเปิดได้ อุ้ยแต่ว่าข้ามไปเลยนะคะยังได้อยู่นะคะลูกนี้เล่นจังหวะ2นี้ก็ได้นะคะชงจะสวยอย่างนี้มาโอ้โห ลูกนี้ชงสวยมากเลยนะคะแต่ว่า หนองบัวลำภูนะคะเตะเสียไปเองนะคะเป็น point ของทีมจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในเซตที่1นะคะขอนแก่นนะคะเอาชนะหนองบัวลำภูไปได้ด้วยคะแนน12-8ค่ะพักเบรก1นาทีนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่อยากเห็นมือกลองของเรานะคะ นี่นะคะมือกลองทั้ง3คนนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกองเชียร์ข้างสนามนะคะมี2ฝั่งนะคะฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เคยดูฝรั่งเล่นเขาใช้ไหล่ข้ามอกข้ามดูสวยงามดีครับใช่ค่ะถ้าลูกไม่เข้านะคะส่วนมากเขาจะใช้อกกับไหล่นะคะฝรั่งนะคะ แข่งถึงวันไหนครับ แข่งวันนี้วันสุดท้ายนะคะคุณธีรพลนะคะ สวัสดีแอดเจอใครเจอใครครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะเล่นโดยนะคะเก่งประขามกับบอลประขามนะคะพบกับน้องตุ้มกระนวลนะคะจากขอนแก่นนะคะแล้วก็น้องอีกคนนะคะแอดไม่รู้จักชื่อน้องอีกคนเนาะแต่น่าจะประมาณอายุม.5 นะ เริ่มทำการแข่งขันต่อในเซตที่2นะคะ ฝั่งจังหวัดขอนแก่นเสิร์ฟมาหนองบัวยังเปิดได้ชมสวยๆลูกนี้โอ้โห ดูตารางแข่งในฟิเทคไม่มีนะคะทุกคนน่าจะไม่มีนะคะอันนี้มันเป็นแข่งอะไรระดับบ้านเราเนาะกีฬาแห่งชาตินะคะ กองเชียร์ระดับชาติเลยใช่ค่ะเอากองเชียร์ระดับชาติมาเลยนะคะ อันนี้ไปเชียร์ทุกสนามเลยนะ แต้มแรกไปของขอนแก่นไปค่ะขึ้นนำไปก่อน1-0ค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟดีลูกนี้เอชบอลนะคะโอ้โหกรรมการให้เป็นลูกเอชบอลนะคะ สำหรับลูกเอชบอลแบบนี้นะคะเสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เอ็ดในลูกเสิร์ฟลูกแรกนะคะก็ต้องเสิร์ฟลูกแรกใหม่นะคะ ลูกนี้ต้องยอมนะคะเป็น point เลยนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่นะคะเต็มโต๊ะเลยนะคะ ตุ่มเสิร์ฟดีอีกตกพื้นแล้วนะคะลูกนี้เป็น point ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ รอบไหนแล้วครับรอบชิงชนะเลิศนะคะในประเภทคู่ชายนะคะตอนนี้ขอนแก่นได้เซตแรกไปแล้วนะคะและตอนนี้กำลังทำการแข่งขันในเซตที่2ค่ะ สวยลูกนี้ปาดไปเบาๆ ทันไหม โอ้โห ลูกนี้บอลเอ้ยลูกนี้เก่งประขามนะคะเตะ จะว่าหลังโต๊ะก็ไม่ใช่นะเพราะมันเกินหลังโต๊ะแล้วนะคะ เก่งบอลเพิ่งเล่นคู่กันใช่ค่ะเพิ่งเล่นคู่กันนะคะ ขอ challenge ไม่มี challenge นะคะทุกคนในระดับเราไม่ได้ทำ challenge นะคะ challenge มีค่าใช้จ่ายนะคะเรามีแต่ add challenge ให้ดูเองนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่0-4นะคะฝั่งทางจังหวัด หนองบัวลำภูนะคะ0นะคะแล้วก็ฝั่งจังหวัดขอนแก่น4นะคะ แต้มนี้จะเป็น หนองบัวลำภูจะเสิร์ฟได้ไหมนะจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าเสิร์ฟดีตรงนี้ ออกไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะใครที่ฟังเสียงแอดไม่ออกนะคะมีฝ่ายรายงานผลอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะอ่านไม่ออกนะคะ แต้มนี้เป็นของ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะตีไข่แตกได้นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-4ค่ะขอนแก่นเสิร์ฟดิ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ เมื่อกี้เสิร์ฟจะเสิร์ฟหลังเท้าวัดเลยนะ สดหรือเปล่าสดค่ะสดค่ะนี่สดนะคะเป็นไลฟ์สดนะคะทุกคน ขอนแก่นจับ 1-2 สวยๆโอ้โหลูกนี้ มันต่ำไปนะคะเป็นพอยของหนองบัวลำภูค่ะเตะไม่ทันค่ะ พยายามจะเตะแล้วเนาะแต่มันดึงดันเข้าหัวด้วยนะคะแล้วมันก็ต่ำด้วยนะคะทำให้เตะไม่ทันนะคะเป็น point ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ แต้มตอนนี้หนองบัวลำภูตีตื้นมาที่2-4ค่ะ หนองบัวลำภูเสิร์ฟลูกนี้อุ้ยยังรับได้อยู่ชงสวยมาก เรียบร้อยนะคะ ชงสวยขนาดนี้ต้องเรียบร้อยเท่านั้นนะคะ เนี่ยทุกคนเวลาแอดไลฟ์สดใช่ไหมแอดก็จะตัดคลิปไปลงนะคะในช่อง YouTube เนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงแบบต้องพูดนอกเรื่องเพราะว่าแอดอ่านคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะมันก็เลยเหมือนพูดนอกเรื่องนะคะจริงๆมันเป็นคอมเมนต์ในแชทสดเนาะแล้วไลฟ์สดเนี่ยมันก็เลยแบบ เราก็เลยตัดไปลงละ <laughs> บางคนอาจจะไม่รู้ไง อันนี้บอกไว้ก่อนอาจจะได้เข้าใจตรงกันเนาะว่าแอดตัดไปลงให้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูย้อนไม่ได้ดูไลฟ์สดนะคะอยากชมย้อนหลังนะคะก็เลยตัดไปลงให้ดูอีกครั้งนะคะ มาดูกันต่อค่ะตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะขอนแก่นเสิร์ฟแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่5-3ขอนแก่นเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะของจังหวัดขอนแก่น เสิร์ฟดีแบบหนึ่ง ชงสองสวยๆโอ้โห จริงๆลูกนี้ต่ำมากเลยนะคะ ถ้าชงสูงอีกหน่อยนะจะเตะทันนะแต่ว่ามันชงต่ำนะ เตะค่อนข้างเปิดนะคะลูกนี้เป็น point ของฝั่งทางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขึ้นนำไปแล้วที่6-3นะคะ เมื่อกี้กัปตันนี่ส่งซิกนะคะบอกว่าบอลสูงขึ้นหน่อยนะคะ ส่งเตี้ยชงเตี้ยไปนิดนึงนะคะ โอ้คนดูในช่องใน Facebook ก็เยอะนะคะวันนี้ เหมือนเยอะกว่าชิงแชมป์โลกอีกนะใน Facebook ถ้าจำไม่ผิดนะ เสิร์ฟดีนะคะหนองบัวยังเปิดได้สวยอย่างเงี้ยนี่นะคะ โอ้เรียบร้อยนะคะถ้าสมมติชงสูงๆนี้พี่เก่งเตะได้หมดนะคะ เป็น point ของจังหวัดขอนแก่นนะคะไอ้จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ นี่แต้มตอนนี้ที่6-4ค่ะค่อยๆไล่มาทีละแต้ม บอลตีให้ดูหน่อย <laughs> ช่วงแรกๆนะคะเตะได้หลายลูกแล้วนะคะสำหรับพี่บอลนะแต่ว่าเตะไม่ลงนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองของขอนแก่นเสิร์ฟข้ามมาอุ้ยยังได้อยู่
ยกคอได้ไหมดิ
ไม่ค่อยได้เจ็บมากเวลาจังหวะหนูเสิร์ฟอะหนูเสิร์ฟแล้วหนูต้องอย่างนี้ใช่ไหมสะบัดใช่ไหมหนูสะบัดไม่ได้เลยหนูเพราะหนูเจ็บคอมากหนูก็เลยได้เสิร์ฟข้ามไปก่อน คอแข็งมาแล้วเป็นเพราะพี่หยกคนเดียว
แต่ก็ไม่เมา
ใช่เป็นเพราะพี่หยกคนเดียวมันจะไปโทษพี่หยก แต้มตอนนี้ 7-4 นะคะขอนแก่น7นะคะหนองบัวลำภู4เปิดหนึ่งชงเข่าสวยๆใส่ เรียบร้อยค่ะลูกนี้เป็น point ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ดีมากครับแข่งกันเลยขอผลรอบเช้าหน่อยเพิ่งมาครับ รอบเช้านะคะในประเภทเดี่ยวหญิงนะคะราชบุรีนะคะเอาชนะขอนแก่นไป2-0 เซตค่ะแล้วก็ในประเภทเดี่ยวชายนะคะหนองบัวลำภูนะคะเอาชนะชลบุรีนะคะไป2-0 เซตเหมือนกันค่ะแล้วก็ในประเภทคู่หญิงนะคะ ชลบุรีเอาชนะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ2-0 เซตเช่นกันค่ะ ตอนนี้เป็นประเภทคู่ชายนะคะเซตที่2นะคะเซตแรกเป็นจังหวัดขอนแก่นชนะไปแล้วนะคะ ฮะ
ตรวจโน้ตได้นะขอนแก่นเด้ง
เด้งดีดเหรอ
ดีเกิน
หนูว่าชลบุรีดีดกว่านะ ปกติระดับนี้ก็มีส่วนโดบนะพี่ขิม มีนะหนูเคยโดนอยู่ หนูเคยโดนตอนเยาวชนอ่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเขาว่า
Double fault นะคะเป็น point ของจังหวัด ขอนแก่นนะคะ โอ้ย นั่งไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งแล้วมันติดป้าย
อ๋อมันไม่เห็นใช่ไหม แต้มตอนนี้นะคะอยู่ที่5-9นะคะหนองบัวลำภูจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ หนองบัวเสิร์ฟไปก่อนแต่ว่าเสิร์ฟออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะจะเสิร์ฟข้ามไปก่อนนะคะ ขอนแก่นเปิดหนึ่งชงสองโอ้โหสวยมาก แล้ววันนี้ น้องขอนแก่นชงเข้าจุดทุกลูกเลยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มาตีนะเราเสิร์ฟด้วย
ใช่แบบชงหน้าเตะมากอะโอ้ถ้าชงอย่างนี้เตะตายทุกลูกอะแบบชงดีมาก
โคตรดีช่องเขา
ใช่เนี่ยแต่วันช่วงแรกๆอะที่เจอ
วันแรกมันยัง
ยังใช่แต่ว่าหลังๆอะชงดีมากชงเข้าจุดเกือบทุกลูกอะ เนี่ยสวยนะเนี่ยจริงๆอะ โอ้โหกัปตันนิดเสียงดังมากเลยกัปตันนิด
งาน
ทีมงานเชียร์ทุกฝั่งนะคะกัปตันนิด แต้มตอนนี้นะคะ5-10นะคะหนองบัวลำภู5นะคะขอนแก่น10ค่ะ อ้าว โอ้โหลูกนี้เอ็ดบอลนะคะเอ็ดจริงเหรอวะดูก่อนนะ ปิ่มปิ่ม ดูภาพย้อนหลังเมื่อกี้ก็ปิ่มปิ่มนะคะทุกคน เสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เอ็ดบอลจากการเสิร์ฟลูกแรกเนาะ โอ้โหสวย หัวข้ามมา ลูกนี้กรรมการบอกว่าน้องตุ้มเหยียบเส้นนะคะในจังหวะที่ข้ามนะคะ หรือว่าหัวข้ามมาก็ไม่รู้นะแต่ว่า มันเป็นจังหวะ น่าจะเป็นจังหวะที่หัวข้ามมาแล้วนะคะ แต้มตอนนี้นะคะขอนแก่นยังนำอยู่นะคะ10-6นะคะ ขอนแก่นเสิร์ฟนะคะ สวย โอ้ลูกนี้ถ้าชงสวยๆแบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น point ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ แอดชนะหรือเปล่าครับเมื่อกี้ชนะนะคะทุกคนเกือบตุยนะหมายถึงแอดเนี่ยเกือบตุยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเล่นกับพี่หยกหนักไปหน่อยนะปกติแอดไม่ค่อยลากเดี่ยวนะเพราะว่าซ้อมแต่ประเภทคู่นะคะพอเราไม่ได้ซ้อมด้วยเนาะไปเวียดนามกลับมาไม่ได้ซ้อมสักวันนะคะมาแข่งมันก็เลยเจ็บนะคะ ลูกนี้หนองบัวลำภูนะคะแก้ไม่ลงนะคะเป็น point ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้นะคะเป็น set point ของขอนแก่นนะคะขอนแก่นขึ้นนำไปที่11-7ลูกนี้น้องตุ้มกะจะวัดเลยนะคะ แต่ว่ามันติดหัวนิดไปนะคะ เสิร์ฟวัดไหมลูกนี้ เสิร์ฟดีนะคะหนองบัวรับได้ชงเข้าจุดด้วยโอ้โห เรียบร้อยนะคะ ในเซตที่2นะคะ หนอง ขอนแก่นนะคะเอาชนะหนองบัวลำภูไปด้วยคะแนน12-7นะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะ ขอนแก่นเอาชนะหนองบัวลำภูไปได้2-0เซตค่ะ